อาตมากำลังยืนถ่ายตรงนี้จะเป็น ฝั่งแผ่นดินของประเทศลาวหรือก็เรียกเต็มๆสปป สาธารณรัฐ ประชาธิปไตยประชาชนลาว ตรงนี้ จะเป็นสวนสาธารณะ คุณโยมที่กว้างมากเลย ที่เห็นจากราวเหล็กขาวๆก็คือแม่น้ำโขงซึ่งอาตมาได้ถ่ายภาพเมื่อกี้ น้ำได้แห้งลงมากเลยจึงเกิดแผ่นดินกลางแม่น้ำขึ้นมา ตรงนี้ตรงที่ อาตมาอยู่นี่เขาเรียกว่าสวนนานะอนุสาวรีย์เจ้า อนุวงศ์ ที่เห็นรูปปั้น อนุมานว่าจะเป็น เขาเรียกว่า บุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ของ ประเทศลาวเขา และวิถีชีวิตของคนที่นี่ก็จะเรียบง่ายคุณโยม บ้านเมืองเขาจะไม่มีอะไรหวือหวา สิ่งบันเทิงก็จะมีไม่มาก ชีวิตยามนอกบ้านก็คือเป็นในคุณโยมคือไม่น้ำก่อน สวนสาธารณะกันแบบนี้ คุณโยม อาตมาก็ยังไม่ได้เห็นภาพเลยโยม ที่ประเทศลาวนี้ตอนนี้เขานั่งปฏิบัติธรรมเรียกกรรมฐานกัน เป็นงามแค่ไหน แล้วก็มันจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่คุณโยม นี่คือรอบๆ ส่วนนั้นที่เราเรียกกันว่าอนุสาวรีย์เจ้าอนุวงศ์